สวัสดีค่ะ Random clip นะคะ ก็ตั้ง topic เอาไว้นะว่า ถ้า คนนั้นของคุณนะคะเป็น topic เป็นเป็น random ต่อจากคราวที่แล้วเนาะถ้าสมมุติคุณคนนั้นของคุณน่ะเขาส่งข้อความกลับมาหาคุณ หรืออาจจะติดต่อคุณกลับมาอย่างนี้นะคะ คุณควรจะทำยังไงกับเขานะ คุณควรจะทำยังไงกับเขา ถ้าเขาติดต่อกลับมานะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ ถ้าเขาติดต่อกลับมา คุณควรจะทำยังไงนะคะ เขาคนนั้นที่มีประเด็นกับคุณนะ โอเค ได้แล้วเห็นไหมคะ พอดีได้ขาตั้งกล้องมาใหม่อ่ะ ของเล่นใหม่นะ โอเค ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ท้าวพระเกศมงคล พระรามกับนางสีดา และพระทักษะนะคะ คือ แหมจริงๆจะบอกว่า ถ้าเขากลับมาคุณจะทำยังไง คุณรักเขาอ่ะ มันเป็นไพ่รักแท้ เป็นไพ่รักที่ดีที่สุดในสำรับด้วยอะสิคะ คือ ไพ่ บอกว่า ใจของคุณจริงๆอ่ะ คุณน่ะรักเขานะ แล้วคุณน่ะก็อยากให้เขากลับมา ทีเนี้ยตัวของเขาเองอ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเขาไปผิดพลาดยังไงตัวเขาอ่ะ เขาก็มี เขาเขามีคุณธรรมพอนะ คือเขาจะสำนึกผิดนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ไพ่พระเกศมงคลน่ะ พระเกศมงคลเนี่ยคือหมายความว่า ถ้าคุณทำในเรื่องที่ดีใช่ไหม ถ้าเขาทำในสิ่งที่ดี เขาคิดได้ เขาสำนึกได้ สิ่งที่เขาทำต่างๆอะค่ะ มันจะส่งผลให้เขาอะกลับตัวกลับใจได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม มันก็จะผันผวนทันทีเลย มันยิ่งจะไม่ดีหนักกับกับเขาเลยนะ ซึ่งในความหมายของพระเกศมงคลเนี่ย จะแปลได้ทั้งสองแบบเนาะ คืออดีตกับปัจจุบันที่คิดได้ในความหมายนะคะ ซึ่งในอดีตอะเขาอาจจะเคยนอกใจคุณไปใช่ไหม แล้วก็ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขานอกใจคุณไปแล้วตัวของเขาเองนะ เห็นไพ่แพ้รับบาปไหมคะ ก็คือพระทักษะ ตัวเป็น เอ่อ ตัวน่ะเป็นคนหัวน่ะเป็นแพะนะ ก็คือมัน มันเป็นลักษณะของการที่ถูกประหาร แล้วก็เอาหัวแพะกลับเข้ามาใส่นะคะ ก็คือเขาอะหลังจากที่เขาทิ้งคุณไปนะ กับมือที่สาม เขาอาจจะไปผ่านเรื่องที่หนักหนาสาหัสจริงๆนะคะ เอ่อ เรื่องที่คอขาดบาดตายอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเรื่องที่สุ่มเสี่ยงถึงความเป็นความตายในชีวิตของเขาอะนะคะ ก็ได้นะ ทำให้ เอ่อ ความกดดัน ความเครียดอะไรต่างๆในชีวิต สิ่งเร้าต่างๆที่เขาไปกับมือที่สามอะ แล้วเขาก็ เอ่อ ได้ตระหนักรู้ได้ตื่นรู้แล้วว่า เขาเลือกผิด เอาตรงๆ คือเขารู้สึกว่าเขาคิดผิดนะ เขาเลือกผิดแล้วเขาอยากจะกลับมา คือตอนที่เขาเลือกผิดเขาคิดผิดแล้วเขาไปเจอสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหม พระเกศมงคลก็จะลงโทษเขาเป็นเท่าตัวเนาะ เพราะว่าเราอ่ะเคยที่ปรารถนาดีหวังดีกับเขาใช่ไหมคะ แล้วก็คิดดีให้ความรักให้ความช่วยเหลือบางคนมีการ support เรื่องเงินเรื่องทองด้วยนะ เรื่องที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ยังกล้ามาหักหลังเราใช่ไหม เรื่องตรงเนี้ยพระเกศอ่ะเขามีพระเกศเป็นสิ่งที่คุ้มครองตัวเขานะ เขาเป็นสายชาญพญานาคก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเขาอ่ะรับรู้รับเห็นมาตลอด เมื่อมีการที่ทำผิดศีลเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นชีวิตเขาถึงได้ผันผวนไงคะกับมือที่สาม เจอแต่สิ่งไม่ดีอยู่ด้วยกันก็ติดติดขัดขัดมีแต่เกาะกันสูบอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ด้วยกันก็มีแต่หมดตัวไปเรื่อยๆ ครั้นพอมีเงินมาก็เก็บเงินได้ไม่เยอะ แต่ว่าอาจจะช่วยกันสร้างหนี้สร้างสินไม่มีใครห้ามใคร พากันลงเหวเป็นลักษณะนี้นะคะ อยู่ก็คือไปกันไม่รอดว่างั้นเถอะ จึงทำให้เกิดคำถามที่ว่า แล้วถ้าเขากลับมาล่ะ เราควรจะทำยังไง อันเนี้ย คืนพระรามกับนางสีดาขอ ย้ำอีกทีว่าลึกๆคุณก็รักเขา คุณรักเขาแหละ แล้วคุณก็รอเขาทีเนี้ย มันเป็นในเรื่องของจิตใจของตัวของคุณเองแล้วอะค่ะว่าจะยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณให้คุณยังรักเขาอยู่นะ แล้วคุณให้โอกาสเขาอย่างเงี้ย เขามีโอกาสนะที่ที่จะปรับปรุงตัวจากสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เขาไปผ่านพบมานะคะ เขามีโอกาสที่จะปรับปรุงตัวและกลับมาเป็นคู่แท้ที่ดูแลกับคุณ เอ่อ ที่ดูแลคุณอย่างเงี้ยนะคะ อีกครั้งเหมือนพระรามกับนางสีดานะคะ แต่ถ้าตีต่างว่าใจของคุณน่ะ คุณว่าตอนที่เขาทำคุณไปคุณก็สาหัสเหมือนกันใช่ไหม บางคนซึมเศร้า บางคนเสียงานเสียการ บางคนร้องไห้ทุกวัน บางคนคือไม่สามารถดำรงชีวิตอย่างได้อย่างปกติ เขาทำไว้เจ็บแสบจริง เพราะว่าโดยธรรมชาติคนเราเวลาที่เรารักใครเราก็มักจะเท บางคนเทไม่เต็มร้อย แต่ถ้าเกิดเจอคนที่เทเต็มร้อยมันก็คือเหมือนชีวิตเขาพังอะค่ะ ซึ่งถ้าเรายังผูกใจเจ็บว่า ไม่ให้โอกาส อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของของลูกดวงอะนะคะว่าลูกดวงไม่อยากให้โอกาสเขาก็คือสามารถตัดจบได้นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจเราไปสู่คนใหม่ที่เขา มีความพร้อมและไม่ได้ทำร้ายเรา เพราะว่าจริงๆแล้วการทำร้ายกันในเรื่องของความเชื่อใจอ่ะ การกลับมาเชื่อใจกันอีกมันก็ยากอะเนาะ มันก็ แล้วแต่ลูกดวงเลยค่ะ สามารถตัดสินใจได้สองทางเลยนะว่า จะรับเขากลับมาให้โอกาสเขาปรับปรุงตัวกลับมาเป็นคู่แท้อย่างนี้จริงๆไหม หรือ จะตัดจบกันเพียงเท่านั้น แล้วก็ มุ่งหน้าทำชีวิตของเราให้ดีนะคะ เพื่อให้วันหนึ่งเรารักตัวเองมากพอและมีคนเข้ามารักเราเป็นคู่แท้ของเรา คู่ที่พร้อมจะไปด้วยกันกับเรานะคะ ก็อันนี้ครูไพ่เปิดสดๆเลยได้ตามนี้นะ ก็พอดีได้ขาตั้งกล้องมาละ ทีนี้จะได้สับไพ่หรือเล่นไพ่แบบ สดๆบ้างนะคะ ไม่ใช่เปิดก่อนแล้วอ่านให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อันนี้คลิปมันเกิน หนึ่งเอ่อ เก้าสิบ วินาทีเนาะ มันจะใส่ในคลิปเรียวได้ไม่หมด เดี๋ยวจะใส่ไว้ในลักษณะ วิดีโอคลิปด้วยนะคะ ก็ถ้าน้อมรับพลังงานนี้ไปก็ขอให้น้อมรับไปแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ